ขอมา น้อมรำลึกถึงคุณความดีของพ่อครูด้วยค่ะ คือจะก่อนอื่นบัวขอมาสำนึกผิดต่อพ่อครู ก็คือในเรื่องที่เคยคิดลบ เรื่องที่ท่านให้สัมภาษณ์ในสื่อในเรื่อง ในสื่อนะคะใน บัวขอสำนึกผิดค่ะ แล้วก็มา ความประทับใจของพ่อครูก็คือว่า ไม่ว่าทางโลก และทางธรรมของพ่อครูที่ได้ ปฏิบัติและ สอนผู้คนนะคะให้ลดทุกข์จากในสื่อค่ะ บัวก็รู้สึกประทับใจมากถึงแม้บัวจะไม่ได้เข้าไป ในฟังพ่อครูในสถานที่พ่อครูอยู่แต่บัวก็รู้สึกซาบซึ้งและประทับใจเพราะว่าทำให้คนน่ะ ทำให้บัวและ หลายๆท่านน่ะได้ลดกิเลสได้มากและไม่ทำให้สังคมมีปัญหาอันนี้บัวขอประทับใจนะคะ และบัวก็นำคำสอน ของพ่อครูในบางคำสอนของทุกๆคำสอนที่พ่อครู สอนนำมาปฏิบัติและได้ผลจริงและลดทุกข์ได้มากในส่วนของบัวค่ะ ถ้าบัวไม่ได้พบพ่อครู และพบท่านอาจารย์หมอเขียวและพบหมู่มิตรดี บัวอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าและอาจจะคิดร้ายทำร้ายตัวเอง และทำร้ายสิ่งอื่นๆค่ะ และ ในวันสำคัญในวันนี้บัวก็ขอตั้งจิตว่า ตั้งศีลก็คือ จะไม่เพ่งโทษคนอื่น และจะไม่เพ่งโทษตนเองให้มากขึ้นค่ะตามฐานจิตและเหตุปัจจัยค่ะ สาธุค่ะ